Leaving only the worst ones here.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A+ Channel นะครับ และนี่คือช่วง A+ Just Talk นะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และคลิปนี้ครับจะเป็นการรีวิวหนังฟอร์มยักษ์ คืนจอไดโนเสาร์กันอีกแล้วครับ กับเรื่อง Jurassic World Rebirth เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ไดโนเสาร์ที่สร้างกันมายาวนานถึงภาคที่ 7 กันแล้วนะครับโห โดยได้ Scarlett Johanson กลับมาให้หายคิดถึงหลังจากที่วางมือในบท Black Widow มาหลายปี โดยได้พ่วงกับ Gareth Edwards ที่มีผลงานอย่าง Godzilla ภาคแรก Rogue One: A Star Wars Story The Creator โอ้เรียกว่าแต่ละเรื่องก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ปังมากก็อยู่ในขั้นที่โอเคกลางๆ โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงเหตุการณ์ 5 ปีหลังจากที่เหล่าไดโนเสาร์ออกสู่โลกกว้าง ก็จะมีนายทุนเนี่ยต้องการ DNA ของเหล่าไดโนเสาร์ 3 สายพันธุ์ เพื่อเอาไปสกัดเป็นยารักษาโรคได้มากมายเลย จึงรวบรวมทีมงานถังแตกที่ต้องการค่าตอบแทนสูงลิบลิ่วมาร่วมทีมค้นหากันนะครับ และนั่นก็คือเรียกว่าเป็นภารกิจแห่งมวลมนุษยชาติเลยทีเดียวครับ ความรู้สึกที่ผมได้ชมไปแล้วนะครับ อย่างแรกจะพูดถึงเนื้อเรื่องเลยอ่ะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ อย่าไปคาดหวังมากครับ เนื้อเรื่องแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ เดินเรื่องกันแบบเป็นเส้นตรงเนี่ยคือมาทำภารกิจมาเจอไดโนเสาร์เสร็จภารกิจจบแค่นั้น คือฮะจบแล้วเหรอ คืออันนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นจุดด้อยของหนังเรื่องนี้เลยนะ อันนี้ผมรีวิวแบบไม่อวยเลยนะครับ อันไหนที่ว่าไม่ work ก็บอกไปตามตรงนั่นแหละ แต่สิ่งที่ดีที่สุดของเรื่องนี้นะครับ ก็คือเราจะได้หวนความหลังได้เห็นไดโนเสาร์บนจอยักษ์ที่แบบโอ้โหเห็นแล้ว รู้สึกขนลุกอลังการ เหมือนเราได้สัมผัสไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่จริงๆบนโลกนี้เลย ผมยังจำความรู้สึกแรกที่เห็นไดโนเสาร์บนจอยักษ์ครับใน Jurassic Park ของ Steven Spielberg ในภาคแรกนะครับ โอ้โห ตอนนั้นแบบ มันโอ้โหอึ้งแบบขนลุกเลยแบบ เฮ้ย มันเหมือนมีชีวิตจริงๆเลยอะคือเราก็ฟินมากๆครับตอนนั้น เหมือนเราได้เข้าไปสัมผัสผิวหนังของเขาจริงๆอะและในภาคนี้นะครับก็จะมีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เลย อย่างเช่นมิวทาดอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดพลาดทางการทดลองอันตรายเกินกว่าจะจัดแสดงใน park มันเป็นไดโนเสาร์ที่เกิดจากการทดลองผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างเวโลซีแรปเตอร์และเทโรซอร์ ไททานโนซอรัสหนึ่งในสายพันธุ์ไดโนเสาร์คอยาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนโลก และอย่าเพิ่งประมาทนะครับว่ามันเป็นสัตว์กินพืช เพราะมันอาจจะตืบเราได้ สไปโนซอรัสไดโนเสาร์นักล่าที่มีลักษณะเด่นเป็นครีบแผงหลังขนาดใหญ่ ออกล่าได้ทั้งบนบกและในน้ำ เคยปรากฏตัวมาแล้วใน Jurassic Park 3 ดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกมันจะออกล่าเป็นฝูงพร้อมกับโมมาซอรัส และก็โมมาซอรัส สัตว์เลื้อยคลานในน้ำขนาดใหญ่ นักล่าแห่งท้องทะเลที่พร้อมเขมือบทุกชีวิตบนบกเนี่ยเราอาจจะรอดนะครับ แต่ว่าในน้ำเนี่ยมันเป็นถิ่นของมัน รับรองไม่รอดแน่นอน งาบ เคซันโคแอสลัสสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ใหญ่ที่สุดบนโลก เคยปรากฏตัวมาแล้วใน Jurassic World Domination ซึ่งน่าเกรงขามด้วยขนาดที่ใหญ่เท่ากับเครื่องบิน F-16 เลย Aquilops ที่เห็นนี่ไม่ใช่ตัวลูกตัวเด็กๆนะครับ แต่เป็นตัวโตเต็มวัยแล้ว เพราะน้องเนี่ยเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็ก จัดอยู่ในประเภทเดียวกับไทรเซราทอปส์สามเขานั่นแหละ แต่เสียดายนะครับ บทบาทในเรื่องเนี่ยน้องแบบมีนิดเดียวอะ่ะ นึกว่าจะแบบเด่นกว่านี้ซะอีก Tyrannosaurus Rex T-Rex เป็นการกลับมาอีกครั้งของ T-Rex ตัวใหม่ ขนาดใหญ่บึกบึนและโหดกว่าเดิม พร้อมเดินย่ำลงว่ายน้ำเพื่อออกล่าเหยื่อ ที่เราจะเห็นฉากไล่ล่าแพยางนั่นนะครับ เป็นการดัดแปลงสุดระทึกตาม Jurassic Park ในฉบับนิยายเลย รวมไปถึงตัวบอสที่เป็นการผิดพลาดทางการทดลองอย่างตัวนี้ครับ Distortus Rex หรือว่า D-Rex มันคือ T-Rex ที่เกิดจากการดัดแปลงพันธุกรรมที่เกิดการผิดพลาด กลายพันธุ์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ หัวปูดโปนผิดปกติ แขนที่ควรจะเหมือนเล็กๆ เหมือน T-Rex ก็กลับใหญ่โตอย่างกับกอริลลาส่วนหน้าตารูปร่างเนี่ย โอ้โห ผมว่ามันคือซีโนมอร์ฟขนาดยักษ์เลยอะเจ้าเอเลี่ยนเลยแหละ ใช่เลย มาพูดถึงทางด้านนักแสดงครับ หลักๆเลยครับ ก็ต้องนี่ครับ Scarlett Johanson ที่เราคุ้นเคยกันดีจากบทบาทนาตาชาโรมานอฟหรือ Black Widow นั่นเอง รับบทเป็นโซราเบนเนตอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการลับของกองทัพ ที่มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติการพิเศษ ด้วยความที่เธอถังแตกเนี่ยอยากได้เงิน ก็เลยรับเป็นผู้นำภารกิจอันตรายไปเก็บตัวอย่าง DNA จากไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ เพื่อพัฒนาเป็นยารักษาโรคหัวใจมเฮอร์ชลาอาลี รับบทเป็นดันแคนเพื่อนเก่าของโซราที่เป็นกัปตันเรือผู้นำพาไปสู่เกาะไดโนเสาร์นั่นแหละครับมหาชราอาลีนะครับบทบาทเด่นๆที่คนน่าจะรู้จักกันดีครับก็อย่างเรื่อง Green Book หรือใน Alita Battle Angel ครับ และเขาก็เป็นว่าที่ตัวละครหลักของ Blade นักล่าแวมไพร์ของทาง Marvel ด้วยนะ แต่ว่าก็ถูกดองแล้วดองอีกไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีนะครับ นี่ถ้าเขาเป็น Blade จริงๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้เห็น Blade และ Black Widow อยู่คู่กันบนจอแล้วนะเนี่ยโจนาธานเบลลี่รับบทเป็นดรเฮนรี่รูมิสนักบรรพชีวินวิทยาที่มาด้วยความจำใจเพื่อระบุสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ต้องการเก็บตัวอย่าง DNA นั่นเองครับ ทางด้าน part แอคชั่นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น part ที่สนุกนะครับหนีตายจากเหล่าไดโนเสาร์ทั้งหลายหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยทำได้ดีสนุกลุ้นมากแบบโอ้โห เราก็ลุ้นตามเสียวขาโดนกลัวจะโดนงับอ่ะอันนี้คือจุดเด่นจุดดีของเรื่องนี้ครับที่มากลบพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องไปได้ และอีกเรื่องนึงครับที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้นะครับก็คือ location ต้องบอกว่าโอ้โห ใครได้ดูนะแบบเห็นแล้วขนลุกเลยมันเป็นความงดงามความสวยงามของวิวของประเทศไทยฮะคือเขาเลือก location ได้ปังมากๆอ่ะสวยจริงๆเพราะเขาได้ยกกองถ่ายมาถ่ายทำหลักๆที่ทางภาคใต้ของไทยประมาณ 70% ของหนังเรื่องนี้เลยครับอย่างเช่นจังหวัดกระบี่ตรังพังงาบอกเลยครับสวยโคตร เห็นประเทศไทยแบบนี้คือภูมิใจมากๆครับฟินของไทยเราดีขนาดนี้เลยอะต่างชาติต้องอึ้งแน่นอน มาสรุปกันท้ายคลิปครับสำหรับ Jurassic World Rebirth ก็เป็นหนังแอคชั่นผจญภัยไดโนเสาร์ที่ทำให้เราได้ฟินกับความสมจริงของไดโนเสาร์นะครับโอ้ทำให้เราหวนรำลึกถึงความหลังตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกเนี่ยได้เห็นไดโนเสาร์ยักษ์บนจอแล้วก็มีฉากหนีตายอะไรต่างๆได้เราลุ้นสนุกระทึกไปด้วยครับโอ้เสียวขาสุดๆอ่ะทางด้านความบันเทิงนะครับหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าเขาจัดเต็มจัดให้แบบสุดๆเลยเพียงแค่ว่าอย่าคาดหวังกับเนื้อเรื่องก็เท่านั้นครับเนื้อเรื่องมันแบบไม่ได้มีอะไรเลยอย่างที่บอกไปครับสำหรับภาคนี้ครับเอาคะแนนไปสัก7เต็ม10ครับ ขอบอกว่า7เต็ม10เนี่ยให้คะแนนเพราะนาตาชาโรมานอฟหรือว่า Scarlett Johanson โดยเฉพาะเลยนะเอาไปเลยครับฟินมาก ท้ายนี้ครับใครสนใจก็รีบไปดูนะครับกับ Jurassic World Rebirth ตอนนี้เข้าฉายแล้วครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ซึ่งผมไปดูที่สาขาเมเจอร์รัชโยธินนะครับเห็นเขามีจัดงานอยู่ด้านล่างด้วยเป็นแบบเหมือนเป็นไดโนเสาร์แล้วก็มีให้เราได้อุ้มน้องไดโนเสาร์เลยนะใครแวะไปก็อย่าลืมไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ